แรกของเรานะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามภาพรวมเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้กันก่อนเลยนะคะเพราะว่ายอดตัวเลขนักลงทุนต่างจากต่างจากต่างชาตินะคะเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นในทุกไตรมาสจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความพร้อมหลังนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาในไตรมาสที่สี่มีการสำรวจแล้วนะคะว่านักลงทุนเนี่ยเดินทางกันเข้ามามากจริงๆค่ะเรื่องนักลงทุนที่เดินทางเข้ามาลงทุนตั้งแต่ไตรมาสที่สี่นั้นก็เข้ามาเยอะตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะและในทุกไตรมาสที่ผ่านมาค่ะตัวเลขนักลงทุนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันถือเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการระยะยาวและเม็ดเงินที่ลงมาบางส่วนนั้นก็เป็นเม็ดเงินเบื้องต้นถ้าสามารถดำเนินการไปจนถึงการจ้างงานแล้วเชื่อเหลือเกินค่ะว่าประโยชน์ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน
ในขณะที่ความเชื่อมั่นนะคะก็ยังคงมีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ขณะเดียวกันในเรื่องของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็ยังคงถูกแขวนอยู่ในชั้นคณะกรรมาธิการ เชื่อว่าเป็นนโยบายหลักนะคะที่ประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็เป็นนโยบายที่สสซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาต้องมีการซักถามให้ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเกิดขึ้นยังมีการใช้คำว่าแขวนอยู่ รัฐบาลเองก็จะพิจารณาว่ายังทำอะไรที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่ และจะต้องกลับไปตอบคำถามให้ได้ พร้อมกับย้ำนะคะว่าความตั้งใจของเราก็อยากจะให้ผ่านวาระที่ สาม นั่นเองค่ะ